นวัตกรรมการจัดการศึกษาของโรงเรียนขนาดเล็ก Happy Model ของโรงเรียนวัดหนองเขื่อนช้าง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต1 สถานที่ตั้งโรงเรียน Watnongkhuanchang หมู่ที่ 4 ตำบลหนองยาว อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี รหัสไปรษณีย์ 18000 ผู้บริหาร สถานศึกษา โรงเรียน Watnongkhuanchang นำโดย นางสาวสุดาวรรณ ศรีลาพัฒน์พร้อมด้วยบุคลากรทั้งสิ้น 8 คน ประกอบด้วย ครูประจำการ 3 คน อัตราจ้าง 2 คน และบุคลากร 2 คน และมีจำนวนนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2568 ทั้งสิ้น 37 คน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการกำหนดกลยุทธ์จัดทำสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการการใช้นวัตกรรม Happy Model ในการบริหารให้เหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน พัฒนา ปรับปรุง ระบบการบริหารจัดการด้วยนวัตกรรม Happy Model สร้างองค์กร แห่งการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริม ทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ บริหารงานโปร่งใส ตรวจสอบได้ ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรทางการศึกษา มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสถานศึกษาตามความหมายของนวัตกรรม Happy Model ดังนี้ H Human บุคลากร โรงเรียนส่งเสริมให้ข้าราชการครู และบุคลากรได้พัฒนาความรู้ และทักษะการปฏิบัติงานที่เหมาะสมกับงานที่รับผิดชอบ เพิ่มศักยภาพของบุคลากร ให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการนำศักยภาพของแต่ละบุคคลมาใช้ในการปฏิบัติงาน ให้เกิดประโยชน์ สูงสุดต่อผู้เรียน โดยการจัดกิจกรรม ประชุม อบรม สัมมนา เพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน A Attitude ทัศนคติ มีทัศนคติที่ดีต่อองค์กรต่องาน ต่อเพื่อนร่วมงาน ต่อการประกอบวิชาชีพครู ต่อบ้านเมือง ทำให้การปฏิบัติงานของบุคลากร เมื่อเกิดปัญหาย่อมมีความพยายาม ในการแก้ไขปัญหาให้องค์กร ทำให้องค์กรสามารถดำเนินการไปได้ด้วยความเรียบร้อย P Participation การบริหารแบบมีส่วนร่วม โรงเรียนมีการวางแผนการดำเนินการให้ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการตัดสินใจ ที่เกี่ยวกับเรื่องหน้าที่รับผิดชอบ วิธีดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานตามแผนงาน โครงการ โดยการร่วมมือ หรือสนับสนุนงบประมาณ และทรัพยากร การทำหน้าที่ในการประเมินผลงานความสำเร็จของโรงเรียน E Performance ประสิทธิภาพ การปฏิบัติงานให้สำเร็จ ทำงานได้ดี รวดเร็ว ตรงเวลา มีความคุ้มค่า ประหยัด Y Yield มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ และปฏิบัติงานโดยเน้นผลสัมฤทธิ์ ผลงานที่เกิดจากการนำนวัตกรรม Happy Model มาบริหารองค์กร มีดังนี้ ผลการทดสอบระดับชาติ ปีการศึกษา 2567 ระดับชั้นประถมศึกษา ปีที่ 6 โอเน็ต ค่าเฉลี่ยรวมทั้ง 4 วิชา สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ วิชาภาษาไทย นักเรียนทำคะแนนได้สูงสุด 81.50 คะแนน วิชาคณิตศาสตร์ นักเรียนทำคะแนนได้สูงสุด 59.13 คะแนน วิชาภาษาอังกฤษ นักเรียนทำคะแนนได้สูงสุด 59.38 คะแนน วิชาวิทยาศาสตร์ นักเรียนทำคะแนนได้สูงสุด 47.50 คะแนน และเมื่อเทียบรายวิชา กับผลโอเน็ตปีการศึกษา 2566 มีคะแนนสูงขึ้น ทั้ง 4 รายวิชา ผลการประเมิน คุณภาพผู้เรียน NT ชั้นประถม ศึกษา ปีที่ 3 ปีการศึกษา 2567 ของโรงเรียน Watnongkhuanchang ค่าเฉลี่ยรวมทั้งสองวิชา สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศวิชาคณิตศาสตร์ นักเรียนทำคะแนนได้สูงสุด 100 คะแนน และวิชาภาษาไทย นักเรียนทำคะแนนได้สูงสุด 94 คะแนน นอกจากนี้ นักเรียนทุกคนยังมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา และเป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ตามนโยบาย เรียนดีมีความสุข ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม